แน่ใจว่าคุณไม่อยากพลาดรถใหม่ๆที่กำลังจะเข้าไทยอยู่ใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 2025 Honda Fit รถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองได้อย่างลงตัว 2025 Honda Fit มาในดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Honda ไว้อย่างครบถ้วนด้านหน้ารถออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด ไฟหน้าแบบเลดที่ดูโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าใหม่ดีไซน์เรียบหรูพร้อมกันชนหน้าที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรง ตัวถังถูกปรับให้ดูแอโรไดนามิกมากขึ้น ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ สีเทาเมทัลลิกที่เราเห็นในโชว์รูมวันนี้ก็ยิ่งขับให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมขึ้นไปอีกระดับ ภายในห้องโดยสารของ Honda Fit 2025 มีการออกแบบให้โปร่งโล่งและทันสมัย โดยใช้โทนสีเข้มและวัสดุที่ให้สัมผัสดี เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับกับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม คอนโซลหน้ามีหน้าจอสัมผัสแบบ floating ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมอุณหภูมิเป็นแบบดิจิตอล พร้อมพอร์ต USB และช่องเก็บของกระจายอยู่หอลายจุด การจัดวางอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไปอย่างลงตัวตามหลักการออกแบบของ Honda ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง สำหรับสเปคด้านเครื่องยนต์ Honda Fit 2025 มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินธรรมดาและระบบไฮบริด รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ 121 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT ที่ตอบสนองได้ดีในเมืองและยังคงประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นไฮบริดนั้นมาพร้อมระบบ eHEV ที่ผสานการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างไร้รอยต่อ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้สูงถึง 28-30 กิโลเมตรต่อลิตร และยังมีโหมด EV ที่วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในช่วงความเร็วต่ำ ระบบช่วงล่างของ Honda Fit ยังคงให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในแบบที่แฟน Honda คุ้นเคยพวงมาลัยแม่นยำเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจพร้อมระบบเบรก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ตัวรถยังมาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่รวบรวมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน เหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือออกเดินทางไกล จุดเด่นอีกอย่างของ Honda Fit รุ่นนี้ก็คือความอเนกประสงค์ของพื้นที่ภายในรถ เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 ทำให้สามารถบรรทุกของขนาดใหญ่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ จักรยานหรือของใช้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งยังมีเบาะแบบ Ultra Seat ที่สามารถปรับได้หลายรูปแบบเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างแท้จริง Honda Fit ยังถือเป็นรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยค่าการปล่อย CO2 ที่ต่ำและการประหยัดน้ำมันในระดับที่ดีเยี่ยม เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ในรุ่นไฮบริดที่นานถึง 8 ปีเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานระยะยาว ราคาเริ่มต้นของ Honda Fit 2025 คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 620,000 ถึง 800,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ Honda จัดมาให้แบบเต็มๆ โดยรวมแล้ว Honda Fit 2025 คือทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถเล็กที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและการใช้งานจริงเหมาะกับทั้งคนทำงานนักเรียนหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถไว้ใช้งานในเมืองที่ประหยัดและใช้งานสะดวก อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถไฟฟ้าหรือรถ SUV ที่กำลังมาแรงพวกเราพร้อมพาคุณไปเจาะลึกทุกรุ่น ทุกสเปคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ